ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะเป็นส่วนของการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับในเรื่องของการแก้นะครับอสมการนะครับเรามารู้กันก่อนนะครับว่าอสมการคืออะไรนะครับเรารู้จักอยู่แล้วนะครับว่าสมการนะครับคือสิ่งที่นะครับมีความหมายว่าเท่ากับนะครับก็คือใช้เครื่องหมายนะครับขีด2ขีดนะครับในเรื่องของสมการนะครับในเรื่องของอสมการเองก็คือสิ่งที่ไม่เท่ากับเลยนะครับนะทีนี้พอมันไม่เท่ากับเรามีอะไรบ้างล่ะนะครับเราก็เลยมีเครื่องหมายนะครับสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของอสมการอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับก็คือเครื่องหมายของนะครับน้อยกว่านะครับแต่มันมีขีดอยู่ข้างล่างด้วยนะครับเราเลยเรียกว่าน้อยกว่าเท่ากับ นะครับงั้นตัวแรกนะครับเราเรียกว่าน้อยกว่าเท่ากับตัวถัดมานะครับนี่มีขีดอยู่ข้างล่างเรียกว่าตัวน้อยกว่านะครับตัวถัดมานะครับ ลูกศรนะครับชี้ไปทางขวาเรียกว่ามากกว่านะครับและตัวถัดมาก็เรียกว่ามากกว่าเท่ากับนะครับ ทีนี้สัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์นั้นมีความหมายยังไงบ้างน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่ามากกว่ามากกว่าเท่ากับนะครับ ถ้าพี่พูดว่าพี่มีตัวแปรอยู่1ตัวเช่น x นะครับมากกว่าเท่ากับ2ความหมายว่า x มากกว่าเท่ากับ2นั่นหมายความว่า x นั้นมีค่านะครับที่เป็นไปได้ก็คือตั้งแต่2 3 4 5 6แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึง infinity นะครับเพราะเป็นมากกว่าถูกไหมครับมากกว่า2นะครับและพี่เขียนว่า x นะครับน้อยกว่าเท่ากับ2แสดงว่าค่า x ของพี่นั้นนะครับก็แสดงว่ามีค่าเท่ากับนะครับ2 1 0 -1 -2 -3 แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงลบ infinity นะครับก็คือลดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เราหมดแล้วนะครับสำหรับมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับจะเห็นได้ว่าค่า x นั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับค่า x จะมีค่า ตัวเลขนั้นมาด้วยนะครับก็คือค่าเท่ากับ2แต่นี้ถ้าสมมติว่าพี่เขียนว่า x มากกว่า2นะครับ เราจะเห็นได้ว่า x นั้นเป็นไปได้นะครับที่เป็นไปได้ไม่มี2อยู่ในนี้แล้วเพราะว่า x มากกว่า2จึงมีค่าเท่ากับ3 4 5 6แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง infinity นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับถ้า x น้อยกว่า2นะครับแสดงว่า x ก็มีค่าเท่ากับ1 0 -1 -2 -3 นะครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงลบ infinity นั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายนะครับของสิ่งที่เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับนะครับมากกว่าแล้วก็น้อยกว่านั่นเองนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคไหมครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ฟรีได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย